เนี่ยนะลงมายังบอกว่ามันลงอยู่หลังเดสวัสดีครับพี่ๆน้องๆหนูๆกับปูเล็กนะครับ ทำการฟังสนูว่าวนะครับ
ดังบ่ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินกล้องทีบเลย วันนี้ก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับอีกตามเคยนะครับ ตามสนับสนุนในการสายบินนะครับ
เออมันมีอุปสรรคสี่แล้วไง
บ่มีเด้อของกูขึ้นก่อนนี่บ่มีเลยอุปสรรคบ่มีว่าสิไปขวางกัน
เงือดไหลเหมือนนั่นโว้ยหอดตีหนึ่งมับโลด
โอ้แล้วมันบ่มีอุปสรรคนี่มันมีอุปสรรคแต่สายไฟเท่านี้
กับบ้านก็เจ้าเลย
ว่าสายไฟของเนี่ย
แม่น
เรียนที่หัวสัก
<laughs> เออได้เรียนดูเห็นแต่ว่าไอ้บุตรนี่แหละวะ
แต่บ่นำมาสร้างปัญหากันคันเจ้าของฮู้สิว่าจั่งใด เพิ่นไปนำเอาบ่ล่ะ
ไปนำเอาอยู่ครับเพิ่นไปนำมาเรียนใหม่นี่ดิ
ไปนำเอา เออที่
ผมก็เป็นผู้เรียนเมื่อคืนดิครับ
โอ้มันมื้อคืนเดียวอยู่เลยนี่
แม่นครับ
มันลงตอนไหนลงที่แรกสิ
เห็นไฟติดวาวบ่ครับ แม่บบ่แม่บอยู่ ไฟพออยู่ในกล่องบ่มีซั่น
อ้าวมันติดอยู่บ่มันเห็นอยู่บ่
เงียนเดี๋ยวเห็นนี่ดิครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บแป๊บนี่
ทายเบิ่งไงก็เจ้าเห็นประจันนี่
ใช้เครื่องอะไรเครื่องเห็นบ่
นี่เห็น
อืม
ฟังสนูรอบเด็กนะครับนี่ เรียนขึ้นแล้วก็มานั่งฟังสนู
ไอ้สุด
งานไรสด
ดูลง YouTube
บ่บ่ได้ลงบันทึกเอาก็ได้บันทึกแล้วก็ลงไป
เอาลงไว้ตัว
สายไม้ฮอนตัวละเฮ็ด
เงินแต่ว่าเราไปมัดผู้เดียวเราไปมัดจังได๋นี่ทิม
บัวเกี่ยวไว้กกไว้ ไอ้บ่ไปเดี๋ยวยังถามอยู่ดิ
เคยเกี่ยวไว้สักวันเราจังมัดจังค่อยเอาออกเนาะ
บ่เราเกี่ยวไว้ได้ไหมบ่
ต้นกล้วยบ่ขาดติ
บ่แล้ว
ต้นกล้วยใหญ่เติบอยู่เด้ครับ ใหญ่เติบอยู่
เราผูกอยู่รอ ปลายมันนี่เนาะ แต่มันโยกเหรียญอยู่หั่นล่ะมึงว่า เจอบัดเราบัดเป็นห้อยหลายโดนเลยหลายเที่ย
นี่วาวไอ้เรื่องนี้ซื่อนี่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ดวงเดือนไง สวัสดีครับ ที่รับชมอยู่นะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ถามเบิ่งทางอื่นเนี่ยขึ้นไปบ่สิ
ผู้มารับชมพากันอยู่ทางใดนะเนาะครับพากันเอาวาวขึ้นไปเนาะ
มีผู้รับชมอยู่
นี่3-4 คน
บ่หลายดอกแต่แจ๊กแต่ลง YouTube ก็ยังบ่หลาย
พอมันไหลเดือกแล้วเด้ครับทันไหลตะเวนอยู่เว้ยเป็นรอยหมดแล้ว เพิ่นกันเนี่ยเขาสิพากันนอนขี้กันแล้วจ้ะ
เนี่ย <laughs> บอกขึ้นไร
แล้วเขาหลายเจ้าของเฮ็ดเพื่อบ่รอเทียม
เว้ย <laughs>
ฮะ หาเพื่อบ่เจ้าของ
โอ้ยผมบ่ว่าแล้ว ว่าก็จะก็กิน
หลายดวงอยู่เด้อครับมื้อนี้
นี่สิ
เสียงหวานปันอึ้ง มันเลยเปื่อยอยู่
มาสร้างบ้านไป
โอ้
ที่ร่วงล่ะที่ใส่ แม่เจ้าพี่ใส่อย่างผู้ใหญ่ปฏิผู้ใหญ่บ้าน เขาเจ้าแบ่งกันแบ่งสิ
โอ้ทาง
คุณฮอดผู้ใหญ่ค่าหม่องเข้าไปปล่อยวาวพุ่น
คือบ่อันนั้นคือบ่อัน
ลมดีเผาครับโอ้ยสุดยอดครับพี่
เนี่ย
เฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดอยู่นาสบายเลยผมว่า
ลมดีบักคักครับ ลมทึ่งบักแยงได้ฟังสนุกเอารถครับ
เฮ็ดอยู่บ้านสบายเลย เป็นดีพร้อมบ่ได้รบกวนผู้ใด
สนุกเลยฟังเอารถ
เขาเจ้าแบ่งให้มันติดถนนทางหน้ามันบ่ล่ะ
สนุกนี่ดังบัก กวงเทียบเลยวาว6-7 ดวงครับสนุกจักสิฟังของคณะใดครับ
บ้านเลี้ยง พี่น้องมันสิมีเรื่องว่าบ้านเดียวกันแบบที่เจ้า
ครับ
จังหวัดมหาสารคามครับ
อันนี้พี่น้องสาวแม่แดงนอน ชาวบ้านมันมาไปฮอดพุ่น
บัดนี้เฮายามเรียนว่าเฮาสิบ่ได้ไปอยู่พุ่นบ่
ไป
ยามเรียนว่าเฮาสิบ่ได้อยู่พุ่นบ่ติ
นี่ไป
ปีหน้าไหม
เพิ่นบ่สร้างง่ายเด้ล่ะ
อยู่จังหวัดใดครับ จังหวัดสารคามครับ อยู่จังหวัดใดขันเจ้า คือเอาวาวขึ้นล่มดีอยู่ครับ เอาไปเรียนเลย
เตินเลยเตินเลย
เรียนเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเลยแล้ววาว
นี่ว่าเลย
ล่มลางบ่ใครแห้งหรอกครับแต่ล่มบนแห้งบอกเลย
เรียนแค่100 เมตรก็ขึ้นแล้ว50 เมตร
39 39
39ว่าสิ
หลายกว่า3อยู่ดอกขันเรียน
เรียนประมาณจัก30 เมตรนี่ละ
ต้องเรียนไกล โอ้อยู่ถึงหัวพี่
นี่คือดังตับตับบ่นี่
ว่าวเขาจะตีบจน
ยังว่า
พบกับกระดาษ
ธนูไปขาดต้น เรียบร้อยแล้วธนูผมขาดแล้ว
ขาดที่ดังทื่อๆอยู่ไหม
ขาดจังไหนดังตื้อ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 อยู่นี่
จะรู้เจ้าเรื่องทื่อๆอยู่
โอ้ของไอ้ติ๊บต้น ของเตียบปีวาวต้น
พูดเขาก็ติ๊บอยู่บ่สูง
แม่นเฮ้
ดังบ่นี่จะรู้
โอ้พี่โอ้ยติ๊บอยู่พี่เดี๋ยวนี้แม่นเหรอ
ดังบ่
ผมอยู่จังหวัดจันทบุรีครับเด้อครับบ่หยังล่มบ่ค่อยมีครับ
เรื่องตัว
อ๋อสงสัยมันสิไปบ่ฮอดครับแต่ว่าอยู่
นี่เขาอยู่ไหม
เขตอีสานตอนกลางบักแข้งเลยครับอยู่
อีสาน
อยู่สารคามลมดีบ่ครับ ลมแรง ผมมีเลยติพี่อยู่จันทบุรี จันทบุรีเป็นอีสานตอนไหนพ่อ
ว่าอีสานนี่เลยภาคตะวันออกตัว
อ๋อ
ภาคนี้ภาคกลางตัว
ภาคกลางอ๋อย้อน
ภาคตะวันออกคือกัน
อ๋อบ่มีลมไปฮอดพุ่นบ่ครับ
ว่าจัน
ฮะบ่มีลมไปฮอดพุ่นบ่
ไหนมีอยู่นะ
บ่
เพราะมันเป็นลมของประเทศมันเป็นลมของ
อันนี้มันเป็นลมของอีสานนี่
นี่แต่ว่าคันประเทศเขาเจ้ามันต้องเป็นลมของภาคใต้ที่เทียมเป็นลมฮ้อนไหม เขาเจ้าเล่นว่ายามฮ้อนนี่ซุมื้อนี้
จังหวัดจันทร์อยู่ภาคตะวันออกเนาะ
บ่หนาวเลยที่ทางพุ่น
ไปทะเลหมดเนาะ
แม่นมันบ่หนาวเลยที่ทางพุ่นอยู่ใต้อยู่นี่ซุมื้อนี้เป็นลมฝนแดนยามฝน
เสียงอิหยังตีตับตับอยู่นี่
ลมอ่อนอยู่ครับแต่ว่าวยังลอยลมบนอยู่แล้วว่าวยังลอย
เสียง เปิ้นสนุนี่ดังตับตับอยู่นี่
ลมอยู่ครับนะ
ของผู้ใด แต่ว่าของเสียก็ยังดังนะสนุ
ของไอ้ติ๊บยังว่าผมมา
ของทิพขาดนี่เนาะ
ของไอ้แขกพุ่นน่ะดังซื้อสู่ซื้อสู่ พุ่นว่าติ๊บทางพุ่น
เอาไฟฉายส่องมึงกันนะเทียม เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
นี่แม่นางพวก
นี่แม่วาวอยู่ดังใกล้ๆนี่แม่ร้อนๆนี่แม่
นางพวกแม่นี่อย่างนี้
เออมันดังอยู่ขวกๆอยู่นี่แม่มันดังอยู่ เดี๋ยวไฟฉายกันหนึ่งแม่กันนะในหน้ารถพุ่นน่ะ ลุกๆ
โอ้ปวดขาเลยนี่
เอาไฟฉายอันนั้นแม่งแง่งมึงกันน่ะมันยังแห้งอันนี้ไฟนี่มันไฟกระเทยนี่
แม่ง หมุนเนี่ยนี่
พี่มันอยู่ฟังผีอีวิญญาณนี่ยังไงนี่
ไปทั่วเถอะ
อ๋อแสดงว่าอยู่บ้านมึงเป็นคนออกมึงยังจำบ่ได้เนาะโอ้ มึงก็ได้ว่าอยู่บ้านพุ่นอ้ายก็บ่ว่าเนาะกูก็ลืม
ใจให้
ส่องกันไปเบิ่งกันเถอะกันนะเอามานี่มานี่มาส่องกันเลย
<laughs> อันตรายถึงละ ของไอ้เทป ของห้องบ่ดังตดเด้อครับ พุ่นไอ้ทิพย์อยู่พุ่น
ที่ก็ไปเอาไฟนั่นมันไปบ่เห็นดอกไฟนี่มันบ่จับ ไฟนี่มันแย่งบ่ไกลปานใดเด้เห็นบ่
ตัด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 
ไปแชมป์
เดี๋ยวไม่เหียง
อ๋อกูอยากหัวมันดังของผู้ใดสิ
โอ้ยสิไปฮู้จักหยังเขาก็อยู่พุ่นแม่มันดังอยู่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตีกับปีกว่าวเหมือนยังวะ โอ้ยก็ฮู้เร็วตัวซ้ำนั่นแหม โว้ยตีกับปีกว่าว พุ่นพุ่นว่าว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 เอ้ยเริ่ม
มึงจะไปเอิ้นหยังเบิ่งกันเนี่ยเบิ่งกันพี่เบิ่งกันมันดังแป๊บๆอยู่เห็นไหม
นั่นอยู่หั่นละเห็นแล้ว ดำดำอยู่หั่น
นี่เดี๋ยวว่าผู้ใดนี่นี่ว่ากูตัวนี่ เห็นไหม นี่ไม่ว่ากูไหม
บ่แม่นมันเจ็บ เอ้ย บ่แม่นมันตีกับอันนั้นเด้ บ่แม่นว่าเจ้าแน่นอน ว่าเอติ
เนี่ยมันดังอยู่แถวๆนี่แม่นี่แม่มันเป็นจังไดนี่
จุฬา โอ้ย กูฮู้จักแล้ว ดังอยู่ว่าวไฟภาพ ดังแพรบๆ เลย
เอ้า
ว่าวเจ้าอยู่นี่ ว่าวตาภาพอยู่นี่
ว่ามันขวางกันติว่าว
บ่นะ เขาก็ผูกไกลอยู่
บ่แม่น ขวางกับว่าวผู้อื่น ว่าวกูมันบ่ไปขวางเขาดิ ว่าวกูมันอยู่สูงกว่านั้น สิไปขวางเลยบ่ คือบ้าเด้
นั่นๆ เจ้าเห็นบ่ว่าว โอ้ย เชื่อข่อยโลด เป็นหยังว่าวตาภาพเว้ย
มันฟังสองอัน แยกประสาทหัวให้มันถืกเว้ย มันสองอันเด้เดี๋ยวนี้ บ่แม่นอันนี้เด้เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นเด้เดี๋ยวนี้ เอาไปเอามานั่นน่ะ แยกประสาทหูแม่ ให้ฟัง
แยกอยู่นี่แม่
อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่น นี่อยู่ทางนี้ก็แม่น นี่ก้อนอันนี้มันทันดัง อันนี้ก็ดังนี่
โอ้ย ผมบ่เถียงเจ้าดอก เรื่องเถียงเขาว่า ฟังมันเว้าตาภาพมันว่า
นั่นน่ะ เห็นบ่ คันของเราเงียบ อันนี้ก็ดังขึ้นนี่
มันดังแฮงเนาะ เบียดมันแฮงเนาะ ฮู้จักบ่ เบียดมันแฮงมันก็ตกกับผ้าตัว
บ่ เรามาธนูหลวม ไอ้ติ๊บกูบ่ใส่ถุงมือมัดบ่เสียกูเนาะ
ไอ้ติ๊บอยู่นี่ ว่าเฮาอยู่เทิงๆ พุ่น นั่น บ่แล้วบ่เสียอีก หวนน่ะ ดังอยู่ตับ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  บ่แม่นว่าวสภาพเด้งเด้ นั่น
แตกอีกซะเนาะ เปิ้นธนูแตกซะเนาะ
นั่น เห็นบ่ ดังอยู่หั่นน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ
ปีกมันลูบลมนี่นี่ ปีกมันลูเข้าไปหานี่ กูเหลียวเบิ่งอยู่นี่
นั่นแหล้ว สิมาโทษมันยังไง มันดังน่ะ
เห็นไหม
ดังสองดวงเลยตัวนี้
นั่นแหละ มันก็แยกประสาทหูนี่ กูยังบอกอยู่
ว่าอัน ว่าเจ้าก็เบาตาภาพละดัง
จังว่ามันคือสิดัง ของกูมัดบักแน่นแม่ มันบ่ดังดอก กินบ่ได้เลย กูยังแปลกอยู่ว่าถ้ามันหมุนได้แสดงว่าลมแฮงเติบตัว ธนูดังคักแล้ว
แม่นแล้ว เห็นบ่ ก็มัน
อ๋อ ลมเทิงแฮงคักว่ะ
ยังบ่เราลง
โอ้ส่งไปแบบไหนเนาะครับ <laughs> ส่งลมมาทางจันทบุรีนะครับนะ ส่งไปทางบลูทูธก็ยังกันปล่อยลำโพงไล่สายไปยังวะ โอ้ลมแฮงคักทางนี่ เบิ่งรถอ้ายงาไม่ตีงมงามงามทุกคนครับพุ่นน่ะ เบิ่งปลายหญ้าไปยังลมนะครับเห็นบ่ ปลายหญ้าไปยังตีงมงามงามอยู่พุ่นน่ะ แฮงคักครับลมลาง ลมลางแค่นี้นะครับลมบนบ่ต้องสืบครับ
คอมเมนต์ได้ปะ กดแชร์แล้วก็ได้กดแชร์แล้วก็ไลค์
เอาจบในการรับชมเพียงแค่นี้นะครับจบสังเกตวาวมื้อนี้กันนะมันเป็นอีหยังกันนี่มันก็ยังพากันหายกันด่ากันอยู่นี่
อันนี้บักนี่ก็สิศูนย์ บักนั่นก็สิ มันเฉียวตัว เห็นว่าน่ะ ตีกระดาษอยู่ตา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 บ่ได้ยินอยู่บ่